เหรียญสิบ บาท สอง สีรับซื้อสูงสุดเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ผมซื้อสูงสุดเหรียญละ สองพัน บาท เป็นแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้ลองมารับชมรายละเอียดกันดูนะครับ อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin Fc แล้วก็รับชมทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ คลิปนี้ผมซื้อเหรียญมานะครับ เหรียญจาก ทีมงานนะครับ ได้เหรียญมาจำนวนหนึ่งนะครับ <coughs> อ่านี่นะครับ เป็นเหรียญสิบ บาท ทั้งหมดในกองเนี้ยนะครับ ผมซื้อมา สามพัน กว่าบาทอ่า สามพัน กว่าบาท เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวปรับมุมกล้องสักนิดสักนิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับ ชัดกว่าเดิม <coughs> เหรียญสิบ บาท ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ บางปีพศ เป็นเหรียญผลิตน้อย สามารถซื้อขายได้ ราคาก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิต เดี๋ยวยกตัวอย่างเหรียญสิบ บาทที่ได้มาเยอะๆก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> อันนี้จะพบเจอกันบ่อยสักหน่อย เหรียญสิบ บาท อันนี้เป็นปี สี่สี่ นี่นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นเหรียญสิบ บาทที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ ราคาซื้อขายกันในกลุ่มเหมือนกับ เมื่อเช้าอ่ะผมเห็นพี่พี่พ่อค้ารายใหญ่เขาขายอยู่เหรียญละสิบหกบาท แต่ว่าเขาจะขายจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเหรียญที่สามารถขายได้มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แต่ว่าราคาไม่ได้สูงมาก เกินหน้าเหรียญแค่ ไม่เกินหกบาทนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ปี สี่สาม <coughs> แล้วก็ปี สี่สี่ นะครับ อันนี้ผมซื้ออยู่เหรียญละไม่เกินสิบสามบาทนะครับสองปีพศนี้เหรียญละไม่เกินสิบสามบาท ผมไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับ ผมจะเน้นรับซื้อเหรียญอีกรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ปี สี่สาม สี่สี่ ก็ได้มาหลายเหรียญนะครับ <coughs> ได้มาอย่างละ สามสิบ สี่สิบ เหรียญ ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ใครที่ มีเยอะๆ ก็ลองลองส่งส่งส่งมาเช็คดูนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าช่วงไหนราคาเป็นยังไง แต่ว่าช่วงนี้ผมซื้ออยู่ไม่เกินเหรียญละสิบสามบาทนะครับ ปี สี่สาม และปี สี่สี่ อ่า ผ่านไปสองเหรียญแล้วนะครับ <coughs> คราวนี้มาดูเหรียญอีก อ่า สามปีพศ ที่มีการพบเจอแล้วก็ราคาค่อนข้างจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ปี <coughs> ปี สามสี่ นะครับ ปี สามสี่ ผลิตล้านกว่าเหรียญ อันนี้ผมซื้ออยู่เหรียญละไม่เกินยี่สิบ นะครับ ราคาตอนนี้ที่ผมซื้อเข้าอยู่ไม่เกินเหรียญละยี่สิบนะครับ อ่า ปี สามสี่ แล้วก็ปี ห้าสาม อันนี้ก็ซื้อยี่สิบเหมือนกันนะครับ ปี ห้าสาม ได้มาสี่เหรียญ ปี สามสี่ ได้มาสิบกว่าเหรียญ แล้วก็มีปี สี่สอง อ่า ปี สี่สอง ก็จะเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ซื้ออยู่เหรียญละยี่สิบเหมือนกันนะครับ ราคารับซื้อ <coughs> แต่ละช่องแต่ละเพจไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีบางช่องที่ซื้อแพงกว่าผมก็สามารถเช็ค ราคาหลายๆที่ก่อนก็ได้นะครับ ที่ไหนซื้อแพงก็ส่งไปขายได้เลยนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำเป็นข้อมูลบางส่วนแล้วกันนะครับ ปีสี่สอง ปีสามสี่ แล้วก็ปีห้าสาม อ่า ผ่านไปนะครับ พยายามไปเร็วๆนะครับ <coughs> อ่า ปีสี่หนึ่งนะครับ ขาดไม่ได้ปีสี่หนึ่ง จำนวนการผลิต เก้าแสน กว่าเหรียญ ผมรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบ ถึง แปดสิบ บาทนะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาท เพราะว่าเหรียญสิบ บาทปีสี่หนึ่งเนี่ย บางเหรียญมันมันสภาพแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับ <coughs> อ่าเนี่ยเหมือนเหรียญบางเหรียญขัดมานะครับ แล้วก็เป็นร่องรอยของการชำรุดอะไรแบบนี้นะครับ ราคาก็คือตามสภาพนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้เป็นปีสี่หนึ่งแต่ก็คือสามารถขายได้นะครับ อันนี้จะเป็นขอบแบบขอบบินเล็กน้อยนะครับ ก็ยังมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ปีสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูอีก อันนี้ผมแยกชุดมานะครับ <coughs> อ่าอันนี้จะสภาพดีหน่อย อันนี้ซื้อเหรียญแปดสิบนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ซื้อมาเหรียญละแปดสิบถ้าเป็นสภาพแบบอ่าพอที่จะขายได้ง่ายๆนะครับ ผมขายออกอยู่เหรียญละประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ บางคนบอกว่าหายากทำไมซื้อถูกจังนะครับ เพราะว่ามันหายากสำหรับบางคนนะครับ บางคนเขาก็หาไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ เหมือนเหมือนผมขายเหรียญละร้อยเนี่ยนะครับ ถ้าผมซื้อมาเหรียญละร้อยมันก็ไม่ได้อะไรนะครับ มันก็เสียเวลาเปล่า คือผมโจทย์ของผมคือผมขายเหรียญละร้อยผมก็ต้องซื้อเหรียญละไม่เกินแปดสิบบาท เพื่อที่จะมาขายแล้วได้กำไรนะครับ ผมเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับ อ่าอันนี้สิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ <coughs> ก็ได้มาเหมือนกันนะครับ ได้มารวมแล้วสิบกว่าเหรียญนะครับ มาดูอีก <coughs> ที่ได้มานะครับ เหรียญในลักษณะแบบนี้สอบถามมาบ่อย <coughs> อ่านี่คือเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ ซื้ออยู่ตอนนี้เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า พบเจอบ่อยแล้วก็ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญที่ผมช่วยซื้อมากกว่านะครับ <coughs> อ่านี่เหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ เห็นไหมครับ เป็นก้อนๆมีเรือแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มีทั้งเกินด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็สอบถามกันมาบ่อย แจ้งไว้เลยว่าเหรียญในลักษณะนี้เป็นเหรียญที่อ่าไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อ ผมช่วยซื้อได้ในราคาเหรียญละไม่เกินยี่สิบบาท นะครับ อ่าเนื้อเกินมีเรือนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญที่มีราคามากที่สุด <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาท เหรียญนี้นะครับ อ่าเหรียญนี้นะครับ ใครมีแบบนี้ผมซื้อสูงสุดเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ เหรียญสิบบาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปีสามสองแบบธรรมดานะครับ เหรียญนี้เป็นปีสามสองแบบไส้เบี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ไส้เบี้ยวนะครับ <coughs> อ่าเหรียญแบบปกตินะครับ อันนี้ปีสามสองเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่าปีสามสองนะครับ แบบปกติจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปยังไม่ได้รับซื้อ เพราะว่าเหรียญสิบบาทปีสามสองผลิตออกมาถึงร้อยล้านเหรียญผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ยังพบเจอบ่อยแบบปกติทั่วไปแบบเนี้ยปีสามสองยังไม่ได้รับ ผมรับซื้อแบบที่เป็นไส้เบี้ยวเท่านั้นปีสามสองลักษณะของไส้เบี้ยวแบบนี้นะครับไส้เบี้ยวก็คือขอบนอกล้นมาด้านใน <coughs> อ่าสักครู่นะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญมีสองส่วนมีขอบนอกแล้วก็ไส้ในเห็นไหมครับอันนี้ ขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในแบบนี้มีราคาผมรับซื้อสูงสุดเหรียญละ สองพัน บาทรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง สองพัน บาทอันนี้เป็นเหรียญที่ได้มาในวันนี้นะครับวันนี้ก็คือวันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ขออภัยครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับอ่าปีสามสองแบบไส้เบี้ยวแบบนี้เป็นเหรียญที่ผมเน้นรับซื้อนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญอีกอันนี้ก็ได้มาก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหมครับก็เป็นปีสามสองเหมือนกัน อันนี้ได้มาวันนี้นะครับ อ่า ปีสามสองอันนี้ได้มาก่อนหน้านี้เห็นไหมครับเป็นปีสามสองเหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าปีสามสองเนี่ยพบเจอเหรียญในลักษณะแบบนี้บ่อยมากถึงมากที่สุดเลยนะครับเหรียญปีอื่นๆก็มีพบเจอแต่ว่าจะพบเจอในปีสามสองมากเป็นพิเศษนะครับลองสังเกตดูนะครับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองในลักษณะที่เป็นไส้เบี้ยวแบบนี้นะครับอันนี้เลอะหมึกเมื่อกี้นะครับ <laughs> พอดีเอาปากกามาชี้ตรงนี้นะครับแล้วก็เลอะหมึกนะครับ อ่าย้ำนะครับรับซื้อเหรียญไส้เบี้ยวแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยถึง สองพัน บาทใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อส่งรูปมาทางข้อความเพจบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ให้ช่องทางการติดต่อเลยนะครับผมให้ตลอดนะครับเพจใครที่รับชมทางเพจ ถ่ายรูปเหรียญชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าใครที่รับชมทางช่อง YouTube ก็ส่งรูปมาทาง ไลน์ ก็ได้ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตลอดจนจบคลิปนะครับ อ่านี่นะครับเป็นเหรียญที่ได้มาในวันนี้ได้มาแล้วเอาไปไหนนะครับเดี๋ยวก็จะจะนำไปขายนะครับส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับแบบนี้เป็นเหรียญที่สามารถซื้อขายกันได้จริงๆมีราคาเกินหน้าเหรียญเจอแล้วเก็บดีกว่าใช้แน่นอนนะครับ น่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับเหรียญสิบบาทรับซื้อสูงสุดเหรียญละ สองพัน บาทลักษณะเป็นแบบนี้เป็นเหรียญไส้เบี้ยวนะครับ